มาก็สวัสดีน้องๆนะครับในห้องสดใน Zoom นะครับแล้วก็ทาง Anywhere ด้วยนะครับก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่คอร์ส Advanced Reading for IELTS นะครับก็คอร์สนี้จริงๆตัว goal หลักของเราเนาะก็คือการ ตะลุยโจทย์ครับน้องนะเพื่อเตรียมพร้อมน้องนะครับกับการไปทำข้อสอบ IELTS จริงๆนะครับใน part reading นะครับก็ ในคอร์สนี้หลักๆจริงเราจะตะลุยโจทย์กันแล้วก็โหมีข้อสอบหลายชุดมากนะครับที่เราจะมาทำกันนะครับแล้วก็เราจะดูพี่จะเริ่มด้วยการเรียนเทคนิคก่อนนิดหนึ่งนะครับเนาะก็ดูเทคนิคการทำข้อสอบครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวเทคนิคเนี่ยไป apply กับการทำข้อสอบจริงๆนะครับทีนี้ ก่อนอื่นนะครับขอ ย้ำอีกรอบนะครับเรื่อง การใช้ service ต่างๆนะครับทั้งระบบเคลียร์ใช่ป่ะครับที่เวลาน้องมีคำถามน้องก็สามารถส่งคำถามเข้าไปได้นะครับก็จะมี พี่ๆทีมงานทีมวิชาการนะครับคอยช่วยตอบเนาะแล้วก็ online solution นะครับอันนี้ก็ จะเป็นแบบ practice test เพิ่มเติมให้น้องสามารถไปดาวน์โหลดมา ฝึกกันได้นะครับ โอเคนะครับก็ ให้ภาพรวมเนาะอันนี้เรามีทั้งหมด5 test นะครับมี5 test เท่ากับว่าในคอร์สนี้เราจะตะลุยโจทย์กันทั้งหมด5 3 15ครับ15 passages นะครับ15 passage นะครับโดยที่ ก่อนที่เราจะไปตะลุยโจทย์กันเนี่ยเราจะมาเรียนเรื่อง rules กับเทคนิคนิดหน่อยนะครับวันนี้นะสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มตะลุยโจทย์ครับเนาะ test 1กันเลยนะครับ reading technique นะครับเทคนิคการ ทำข้อสอบ part reading นะครับนะทีนี้เรามาดูว่า pinpoint เนี่ยมันจะช่วยอะไรเราเนาะโดยปกติครับ pinpoint เนาะเป็น reading strategy ครับซึ่งตัว key ของมันก็คือ help reader stay focused on their reading task นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เน้นย้ำเลยนะ stay focused ครับน้องเพราะฉะนั้น ในการทำข้อสอบ part reading อ่ะหนึ่งในสิ่งที่สำคัญคือว่าเราต้องโฟกัสกับสิ่งที่เรามองเห็นตรงหน้านะอย่ามัวไปคิดเรื่องอื่นนะครับอย่าแบบอ่าน reading ไปแล้วก็คิดถึงแฟนไปคิดถึงดูนี่นั่นไปเนี่ยไม่ได้นะครับเนาะก็โฟกัสกับอะไรที่เราเจอตรงหน้านะครับนะ หรือเวลาอ่าน reading ก็อย่าคิดถึงพี่อย่าคิดถึงพี่กั๊กอย่าคิดถึงใครทั้งสิ้นเนาะคิดถึงแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับนะโอเคแล้วก็ อีกอันหนึ่งครับก็คือที่มันจะช่วยเราได้ก็คือ not to be drawn into excess information อ่ะทีนี้คำนี้น้อง excess information ก็คือว่าข้อมูลที่มันแหละมันมากเกินไปครับทีเนี้ยการอ่านข้อสอบ part การอ่านข้อสอบ reading เนี่ยเราไม่มีความจำเป็นต้องอ่าน ทุกคำทุกประโยคเนาะเราแค่ต้องรู้ว่าเราต้องอ่านตรงไหนนะครับอ่ะทีนี้ พี่ขอมาดูตัว pinpoint 4 อันนะครับเนาะ pinpoint อันแรกสุดครับคือ pinpoint the key parts ครับน้อง เนาะ คือการหาตัว key part ใช้ได้นะครับ เนาะ ทีนี้ goal ของมันอ่ะมันไม่ใช่การที่เราจะพยายามทำความเข้าใจทั้งหมดเนาะแต่เป็นการทำความเข้าใจแหละ to get a general sense of the passage ครับ by skim reading ครับน้องskim reading คือการอ่านแบบไหนคือการอ่านแบบถ้า ภาษาไทยเราจะเรียกว่าการอ่านผ่านๆครับอ่านผ่านๆเนาะคือการอ่านเพื่อหา main idea นะครับเพราะฉะนั้นตัว end result อะน้องของ pinpoint the key part อะน้องควรจะได้ main นะ main idea of each เนาะ paragraph ครับ โอเคไหมพอเราอ่านจบแล้วอะสิ่งที่น้องควรจะได้ก็คือว่าเฮ้ย แล้ว main idea ของแต่ละ paragraph ที่เราอ่านเนี่ยมันคืออะไรนะครับซึ่ง พยายามจำกัดเวลาไว้ว่าเฮ้ยอย่าให้เกิน2นาที นะ เนาะอย่าให้เกิน2นาทีครับใน การทำpinpoint the key part หรือว่าการ skim นะครับ ทางลัดของมันก็คือว่าโดยส่วนมากนะพี่ไม่ได้บอกว่ามันจะ 100% นะครับแต่แบบประมาณ 8-90% นะเนาะ ตัว main idea เนี่ยมันจะอยู่ในประโยคแรกหรือประโยคที่2ของแต่ละ paragraph นะครับ โอเคแล้วก็พี่ขอบวกขึ้นมาให้นิดนึงครับเนาะบางทีมันอาจจะอยู่ใน the last sentence ด้วยนะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในทั้งประโยคแรกนะประโยคที่2หรือประโยคสุดท้ายนะครับก็จะเป็น key part นะครับ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูไป ทีละ paragraph นะครับนะโอเค มาเขาบอกว่า since the invention of the first computer humanity has gained immeasurable benefits from this groundbreaking innovation เนาะเขาบอกว่าเฮ้ยตั้งแต่เราสร้างคอมพิวเตอร์แรกขึ้นมาเนี่ยมนุษย์ได้ประโยชน์แบบมากมายเลยครับจากinnovation ที่เปลี่ยนโลกอันนี้ใช่ไหม Main idea ครับน้อง main idea มาแล้วนะครับบอกว่า computers have completely changed our lives in numerous ways ครับคือแบบคอมพิวเตอร์นี่เปลี่ยนชีวิตเราไปในหลายรูปแบบมากเลยนะครับ We are able to solve ครับเราทำอะไรได้บ้างใช่ไหมหนึ่ง we are able to solve mathematical problems ครับหนึ่งใช่ไหมอย่างแรกเนาะสองครับ develop new medicine ใช่ปะพัฒนายาใหม่ด้วยนะ locate a place by GPS ครับสามใช่ไหมก็เอ้ยสามารถแบบ locate สถานที่โดยใช้ GPS ได้ and many more ครับเนาะ thanks to computational technologies นะครับก็มีอีกหลายอย่างเลยนะครับอ่ะยังไม่มีคำตอบนะครับดอกแรกนะ <laughs> โอเค มาต่อครับ Despite recent advancements ครับtoday's เขาบอกว่า today's computer have yet to reach their physical limit ครับเขาบอกว่าเฮ้ยมันพัฒนามาเยอะนะ แต่มันยังไปไม่ถึงจุดสูงสุดที่มันสามารถทำได้นะครับ There are some equations to which even the highest performance of modern computers or supercomputers cannot give answer เขาบอกว่ามันยังมีสมการบางอย่างเนาะที่แบบต่อให้เป็นคอมพิวเตอร์ที่ศักยภาพสูงขนาดไหนก็ตาม หรือเป็นซูเปอร์คอมเนี่ยก็ยังแหละยังให้ answer ไม่ได้นะครับ Besides, conventional computer operate only with acquired data and do not achieve results without certainty and logic programming ครับ คือเขาบอกว่าตัวคอมธรรมดาที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเขาต้องมีอะไรต้องมี acquired data คือตัว data ที่เขาเรียนมาก่อนใช่ปะที่เขาสอนมาก่อนนะครับ แล้วก็มันจะไม่สามารถ achieve result ได้เลยถ้าไม่มีความมั่นใจใช่ปะกับ logic programming นะครับ The result of this restraint ครับเป็นอีกหนึ่ง main idea ที่สำคัญเนาะ The result of this restraint is the emergence of a revolutionary technology ครับ the quantum computer นะครับอ่ะตรงนี้มีหนึ่งข้อครับน้องถามน้องดีกว่า 27 27อ่ะสวิตคนแรกมาเลย 27 สวิตตอบอะไรมา The limitation of conventional computer นะครับโอเคเยี่ยมมากนะทีนี้เรามาดู 27 เนาะ 27 เนี่ยเขาบอกว่า what give rise ครับอะไรที่ทำให้อะไรทำให้การเกิดขึ้นของ quantum computers ขึ้นมานะครับเพราะถ้าเราดูในตัว keyword เนาะเขาบอกว่าเฮ้ยต้องการแหละ desire to have the highest performance of logic programming นะครับ the impact ครับ of technology on everyday lives นะครับ the limitation of conventional computers นะครับ แล้วก็ inability to solve complicated mathematical problems นะซึ่ง คำตอบเนาะคำตอบคือข้อ C นะครับ the limitation ใช่ไหม of conventional computers นะครับอ่ะถ้าเรากลับไปดูครับน้องประโยคสุดท้ายแหละใช่ไหมเขาบอกว่าอะไรthe result of this restraint ครับเนาะ restraint คำนี้ใช่ไหมก็คือ limitation นะครับ ชัดเจนเนาะ The result of this limitation นะครับ limitation ไปเลยนะ limitation ถูกไหมนะครับชัดเจนเนาะนี่ก็เป็น synonym ตรงๆเลยนะครับเนาะก็คือทำให้เกิด quantum computer ขึ้นมานะโอเคก่อนจะไปต่อขอไปดูเฉลย 27 ให้จบก่อนนะครับchoice อื่นผิดยังไงเนาะThe desire to have the highest performance of logic programming นะครับ อันเนี้ยผิดเพราะว่าเขาไม่ได้ mention เนาะ not mention นะครับ เห็นไหมเขาไม่ได้พูดถึงเลยนะครับนะไม่ได้พูดถึงเลยเนาะ The impact of computational technology on people's everyday life นะครับ อันเนี้ย mention ใน paragraph แรกไปใช่ปะแต่ว่ามันไม่เกี่ยวครับเนาะ not related นะครับเนาะเนี่ยแล้วก็สุดท้ายครับ the inability to solve complicated mathematical problems นะครับโอเคอันนี้ก็เขา mention แล้วมันอาจจะยังแก้ equation บางอย่างไม่ได้ใช่ปะแต่ว่า not related เหมือนกันนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเวลา choice มันจะผิดอ่ะมันจะผิดเพราะว่า1 not mention ใช่ปะเขาไม่ได้พูดถึงเลยเนาะ not related ครับคือ mention แต่ไม่เกี่ยวนะ หรือ opposite ครับก็คือพูดตรงกันข้ามกับคำตอบไปเลยเนาะมันจะผิดอยู่ 3 อย่างนะโอเคนะครับ